อายุเท่าไหร่พี่กุ้งอะเนี่ย
อันนี้น่าจะมันสองสามเดือนแล้ว
อุ้ยดูมองกล้อง <laughs>
นี่ไก่ซิลกี้นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับ
ลูกผสมหัวสิงโต
ครับ สีขาวอยู่ที่
ค่ะ ตัวผู้เป็นไงพี่กุ้ง
ตัวผู้สวยมากกระดกหน้าดู
<laughs> สวยมาก ตัวนี้เหมือนเขานิ่งมากเลยนะ
ครับพวกนี้เขาจะจับได้ครับ
อ๋อจับได้ ค่ะ แล้วเขาเลี้ยงเหมือนกระรอกบ้านเราไหมพี่กุ้ง
ครับเหมือนกระรอกบ้านเราเลยครับ
คู่ละพันห้า อายุเท่าไหร่พี่กุ้งวันเนี้ย
อันนี้ทำพันธุ์ได้แล้วครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรวันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ร้านพี่กุ้งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นไก่ฟ้า yellow ครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่ห้าพันเหมือนกันครับ
คู่ละห้าพัน อายุเท่าไหร่พี่กุ้งคู่เนี้ย
อ่าอันนี้ทำพันธุ์ได้แล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกุมภาก็ขายแล้วคู่ละห้าพันครับ
คู่ละห้าพัน มีหลายคู่ไหมคะ
yellow จะมีเยอะครับ
ค่ะ
ครับนี่จะเป็นไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับ คู่หนึ่งอยู่ที่ ห้าพันบาทครับ
คู่ละห้าพัน
ครับ
อายุเท่าไหร่พี่กุ้งอันเนี้ย
อันนี้ประมาณสองปีนะครับอันนี้พร้อมทำนะครับ
อ๋อพร้อมค่ะ
เดี๋ยวกุมภาก็เริ่มไข่แล้ว
ค่ะ มีเยอะไหมคะ
มีไม่เยอะครับเหลือแค่สองสามคู่ ครับอันนี้เป็นนกยูงอินเดียนะครับเพศผู้
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่เจ็ดพันครับ
ตัวใหญ่มากอะ
หางกำลังสวยเลย
ค่ะ ตัวเมียก็มีราคาเท่าไหร่พี่กุ้ง
เอ่อถ้าตัวเมียด้วยก็คู่หนึ่งหมื่นห้า
ค่ะ
พร้อมไข่เลยครับ
มีเยอะไหม
เอ่อมีอยู่แค่สองคู่
ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นสีขาวเป็นสีด่างอะมีที่บ้านนะครับ พอดีลูกค้าเพิ่งเอาไป
ค่ะ หางกำลังจะสวยใช่ไหมกำลังขึ้นใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
อันนี้พี่กุ้งก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้
ครับ
ค่ะ
นี่นกพิราบพอตเตอร์นะครับ คู่หนึ่งอยู่ที่สองพันห้าครับ
อายุประมาณเท่าไหร่นะพี่กุ้งอันเนี้ย
อันนี้น่าจะมันสี่ห้าเดือนครับ
ค่ะ คู่กันใช่ไหม
คู่กันเลยครับคู่เมีย
ค่ะ
ครับนี่นกพิราบพอตเตอร์นะครับอันนี้เป็นขาวน้ำตาล
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่สองพันห้าครับ
อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะ เหมือนกันนะ
เหมือนกันครับเหมือนกับคู่นั้นเลย
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นนกพิราบแข่งนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะพี่กุ้ง ตัวละสองร้อย
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ อายุเยอะหรือยัง
อันนี้พร้อมทำแล้วครับ
ค่ะ
ครับนี่นกกระทา blue scale นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่เก้าร้อยบาทคู่ละพันแปด
ค่ะ
ลดได้เหลือพันหกครับ
blue scale ก็มีเข้ามาตลอดไหมคะ
ครับมีตลอดครับ blue scale
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นนกคุ้มครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่แปดสิบบาท
ตัวละแปดสิบเริ่มที่จะไข่หรือยังพี่กุ้ง
ยังครับเป็นรุ่นรุ่น
ค่ะแปดสิบนะคะ มีเยอะเหมือนกันนะวันนี้
ครับมีสองกรงครับมีข้างในอีกกรง
อ๋อมีข้างในด้วยเขาเข้ามาเยอะเลย
ครับ
โอ้ยดูดิเนี่ยเขามาหน้ากันเต็มเลยเนี่ยอ่ามาดูกล้องเลย
นี่เป็นลูกไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาท
ตัวละสามร้อยอายุเท่าไหร่พี่กุ้งมันเนี่ย
อันนี้น่าจะมันสองสามเดือนแล้ว
อุ้ยดูมองกล้อง <laughs> อุ้ยดูมองกล้อง
ครับอันนี้เป็นลูกไก่แจ้นะครับเป็นรุ่นรุ่นตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับ
ค่ะ เขาเป็นตัวผู้
ตัวผู้ทั้งคู่เลยครับ
อ่าตัวผู้ทั้งคู่ตัวเมียไม่มีเหรอพี่กุ้ง
ตัวเมียหมดแล้ว
ค่ะ กำลังกินเลย หิวแล้ว
แบบนี้เป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่พันห้า
คู่ละพันห้า อายุเท่าไหร่พี่กุ้งวันเนี้ย
อันนี้ทำพันธุ์ได้แล้วครับ
ตัวเมียเริ่มไข่แล้วเหรอ
ไข่แล้วครับ
ค่ะ คู่ละพันห้า
ครับนี้ไก่มินิโคชินนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาท
ตัวละสามร้อย ไซส์นี้อายุประมาณเท่าไหร่พี่กุ้ง
อันนี้ประมาณสามเดือนครับสามสี่เดือน
สามสี่เดือน กำลังจะกินค่ะ
คู่เมียเลยครับ
ตอนนี้คู่กันนะคะ
ครับ ครับอันนี้เป็นไก่แจ้นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาท
ตัวละสี่ร้อย เขาเรียกสีอะไรนะคะพี่กุ้งอันเนี้ย
นี่สีทองครับ
สีทอง ตัวเมียไข่หรือยังคะ
ตัวเมียยังเลยครับ
อันนี้ขาเขาเป็นไงพี่กุ้งขากลางเหรอ
จริงๆอันนี้เป็นซาลามอแต่ว่าหลุดไซส์
อ๋อ
ก็เลยจะใหญ่หน่อย
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่นะคะ
ตัวละสี่ร้อยคู่ละแปดร้อยครับ
คู่ละแปดร้อยค่ะ สีเดียวกันเลยนะ
ครับ
ค่ะ <laughs>
ครับอันนี้ไก่ซิลกี้นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับ
ตัวละสามร้อยวันนี้มีสีขาว
มีสีทองตัวหนึ่ง
อ๋อมีสีทองข้างในนู่นนะคะมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ อ่าออกมาแล้วออกมาแล้ว ราคาเท่าไหร่นะคะพี่กุ้ง
ตัวละสามร้อยครับ
พี่กุ้งไซส์นี้พี่กุ้งดูออกไหมเพศผู้เพศเมีย
ดูรู้แล้วครับดูจมูกเขาเนี่ยจะแดงๆ
ค่ะ
จะเป็นตัวผู้
อ๋อถ้าจมูกแดงๆเป็นตัวผู้ ไหนแดงอ่ะพี่กุ้ง
ต้องจับมาส่องแล้ว นี่เนี่ยตัวนี้แดง
<laughs> โอ้มองยากเหลือเกิน <laughs> อ๋อเห็นละเห็นละ
จะออกชมพูแล้วครับสีเขาเริ่มออก
ค่ะ อายุกี่วันนะไซส์เนี่ย
อันนี้ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือน
ครับนี้จะเป็นห่านลูกผสมหัวสิงโตนะครับ
ค่ะ ลูกผสมหัวสิงโต
ครับสีขาวอยู่ที่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
สีเทาสี่สีเทาสามร้อย
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นด่างก็อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับ
ตัวไหนคือด่างพี่กุ้ง
ด่างจะอยู่ข้างในครับ
อ๋อ ด่างอยู่ข้างในค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
ตัวเขาก็โตเหมือนกันเนาะ
ครับตัวใหญ่เขาจะตัวใหญ่
ค่ะเขาเป็นลูกผสมด้วยใช่ไหมคะ
ครับลูกผสมหัวสิงโตครับ
อุ๊ย อะไรอะลูก ทำไมหนูตัวจิ๋วกว่าเขาเลย <laughs> ไซส์เล็กกว่าเขาเหรอเนี่ย
ตัวเล็กครับอันนี้
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นลูกห่านลูกผสมหัวสิงโตด่างนะครับ
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมที่บอกว่าด่าง
ครับ
ด่างเท่าไหร่นะ
ด่างเจ็ดร้อยครับ
ค่ะ โอ้เจ็ดร้อยจ้ะอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวโตเขาจะสวย
<laughs> ด่างนะเจ็ดร้อย อายุอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันปะ
ครับ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ
ครับไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับ
ค่ะ <laughs>
คราวนี้เป็นไก่แจ้นะครับ
ค่ะ คู่ละเก้าร้อย ให้ไข่หรือยังคะ
ไข่แล้วครับอันนี้
ไข่แล้ว ไก่ของพี่กุ้งก็มีเข้ามาตลอดนะคะ ส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดนะคะ
ครับ
ค่ะ ร้านพี่กุ้งก็หยุดวันอะไรนะพี่กุ้ง
หยุดวันจันทร์กับพฤหัสครับ
วันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ
อันนี้เป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
ตัวละหนึ่งพันบาทครับ
ตัวละหนึ่งพัน อันนี้ก็คู่กันนะคะ
คู่กันครับ
ลดได้ไหมพี่กุ้งถ้าเป็นคู่
เออได้พันแปด
ได้พันแปดนะคะ
ตัวตัวผู้เขาจะเล็กมากเลยนะ
ค่ะ ตัวเมียเป็นไงคะพี่เริ่มไข่หรือยัง
ไข่แล้วครับตัวเมีย
อ๋อไข่แล้ว
ตัวผู้หน้าอกเขาจะยื่น
ค่ะ โชว์หน่อยไหมลูกฮะ
ดูแล้ว
<laughs>
อันนี้เป็นไก่แจ้สลามอนะครับ
ค่ะ
อันนี้คู่หนึ่งอยู่ที่สองพันบาทครับ
คู่ละสองพันแต่อันนี้มีผู้หนึ่งเมียสอง
ครับแยกได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวผู้เป็นไงพี่กุ้ง
ตัวผู้สวยมากกระดกน่าดู
<laughs> สวยมาก แล้วแล้วตัวเมียอายุเท่าไหร่พี่เนี่ย
เออไข่แล้วครับพวกนี้
เขาไข่แล้ว
ครับ
แยกได้นะคะ
แยกได้ครับ
ถ้าถ้ารับสามตัวนี้เลยเท่าไหร่พี่กุ้ง
ก็มันตัวละพันสามตัวสามตัวสามพันได้สองพันห้าครับ
สองพันห้าสองพันห้า
ครับลดไปห้าร้อย
ค่ะ ฮะ <laughs> ร้องแค่นี้เหรอ
ครับนี่เป็นเป็ด wood duck นะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ครับ
อันนี้คือตัวผู้กับตัวเมีย
ครับคู่กับเมียเลย
ค่ะ ตัวทางขวานี่คือตัวผู้
ครับ
ทางซ้ายคือตัวเมีย
ตัวเมีย
อายุประมาณเท่าไหร่นะคะคู่นี้
เอ่ออันนี้ประมาณสองปีแล้วครับ
มีเยอะไหมคะ
พอมีอยู่ครับ
อ๋อพอมีนะ
วูดดักกับแมนดารินก็มีฮะ
ค่ะ
ราคาเท่ากัน
ค่ะ
ครับนี่จะเป็นกระรอกเวียดนามนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่พันห้าร้อยครับ
ปีนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย พี่กุ้งจะได้มาปีละครั้ง
ครับ
ค่ะ ปีก่อนนู้นเราเคยมาถ่ายครั้งนั้นมันยังตัวเล็กกว่านี้เนาะ
ครับ
จะได้มาไซส์เล็กกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ได้มาไซส์ใหญ่เลย อายุเท่าไหร่พี่กุ้งวันนี้
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นปีแล้วนะครับ
ค่ะ นี่ตัวนี้เขานิ่งมากเลยเนี่ย
มีในร้านอีกนะครับ
ค่ะ พี่กุ้งมีเข้ามากี่ตัว
มีเข้ามาสามสิบ
เหลือเยอะไหมตอนนี้
เหลือน่าจะ หกหรือแปดตัวนะ
ตัวละเท่าไหร่คะพี่กุ้งอันนี้
ตัวละพันห้าครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือยังไงพี่กุ้งเราก็เลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยใช่ไหม
อ่าได้ถูกต้องตามกฎหมายครับอันนี้
ค่ะ เป็นกระรอกเวียดนาม
ครับ
เพราะในไทยเหรอหรือเรามาจากเวียดนาม
มาจากเวียดนามครับ
อ๋อเป็นกระรอกของเวียดนาม ตัวนี้เหมือนเขานิ่งมากเลยนะ
ครับพวกนี้เขาจะจับได้ครับ
อ๋อจับได้ ค่ะ แล้วเขาเลี้ยงเหมือนกระรอกบ้านเราไหมพี่กุ้ง
ครับเหมือนกระรอกบ้านเราเลยครับ
กินกล้วยมันกินอะไรไหม
กินผลไม้
ค่ะ แล้วพี่กุ้งตัวผู้กับตัวเมียราคาเท่ากันนะ
เท่ากันเลยครับ
เท่าไหร่นะ
พันห้าครับตัวหนึ่ง
พันห้า อันนี้พี่กุ้งก็สามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวโอริมีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African grey sun conure แล้วก็ eclectus ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนก lovebird cockatiel ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel และก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักร ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้ค่ะ ทางร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ทุกชนิด มีทั้งราคาส่ง ราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ เราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพไว้ด้วยค่ะ